นายกไทยที่คนลาวรู้จักแล้วฮักหลายที่สุด มีหนึ่งคน นั่นก็คือท่านนายกทักษิณ ท่านนายกทักษิณได้ช่วยเหลือลาว แล้วสร้างอาชีพให้คนลาว จนคนลาวมีเวียกเฮ็ดงานทำหลายๆคนหลายๆอาชีพ จนเป็นที่ฮักและเคารพของปวงชนลาวทั้งชาติ ครั้งหนึ่งที่ท่านเคยมาเยือนประเทศลาว แล้วได้ไปไหว้พระ เมื่อปวงชนชาวลาวฮู้ว่าท่านจะมาเยือนประเทศลาว ทุกคนล้วนแต่ไปต้อนรับท่าน ท่านมาเยือนประเทศลาวเมื่อปี สองพันสิบสอง ปวงชนชาวลาวนับพันนับหมื่นคน เพื่อไปรอต้อนรับ บางคนขอแค่ได้เห็นท่านก็เป็นบุญแล้ว ทุกๆคนล้วนแต่มีความสุขและก็ดีใจที่ท่านมาเยือนประเทศลาว
ข่าวยังบอกยังข่าวยังบอก
ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราทำบุญด้วยกันนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคน น่ารักมาก น่ารักมาก ขอบคุณนะครับ ทำบุญด้วยกันครับ
ยับยับ
เอ้เอ้